Test test โอ้โห100%เลยเหรอนี่ ทำไมมันมี Neighbor Animation สองอันวะ โอ้โห ไม่ต้องอะ กดเริ่มเกมเลยกันเนาะอ้าว มีให้เริ่ม tutorial เฉยเลย อุ้ย จะแหลกพวกเนี่ยถ้าเข้าเกมจริง shift วิ่ง E
มีเสียง
เสียง เออ ได้อยู่ drop item กดขวา ขว้าง กดพร้อมกันได้ไงวะ use item left เฮ้ย อันนี้ใช้ Xbox ได้ด้วยเว้ยเฮ้ย อ้าว นี่ไง ตอนนี้ทำงานแล้ว เออ เออ นี่ก็ทำงาน เฮ้ย มันมี motion blur ด้วย อ้าว ได้แล้ววะเนาะ Inventory Switch อันนี้เก็บของไงวะ กด F นี่หว่า F อ่า โอ้โยนกดตัวนี้ ได้ละ เฮ้ย มี motion ด้วย อ๋อ อ๋อลืมไป ดิสอโอ้โห นึกถึงเกมแกดดี้เลยว่ะ ไม่ต้องสอนแล้ว ไม่ต้องทำนี่ เออจบละ เอ็มบอร์ด เฮ้ยพี่อ่านอยู่พี่อ่านอยู่ อ่าเริ่มเลยดีกว่า มันมีลิมิตด้วย normal hard sandbox normal โอ้ย แหลกแน่นอน ต้องปรับภาพมั้งนี่ เอ้ยเดี๋ยวนี้มันภาพจากเกมจริงนี่หว่าใช่ไหมนี่ เออภาพจากเกมจริงอะ เสียงเด็กน่าปล่อยไว้จัด มาช่วยไหมเนี่ย โอ้โหกระจูก็ขึ้นสนิมอะ ใช่ใช่แต่คนละคนสร้าง โอ้ โอ้เดี๋ยวปรับภาพก่อนเลย แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาปั๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้วล่ะ พี่ต้องไปหมุนรูปภาพก่อนอย่างแรกในบ้านลุงเนี่ยพี่มันจะมีรูปเอียงๆปรับกราฟิกก่อนโอ้โห ปรับระดับ epic เหรอพี่เองเหรอ ลอง low ดิ โอ้โห สว่างทันทีทันใดโอ้โห เอ้ย มองไม่เห็นดิครับรออะไรอ่ะ ลอง medium ดิ มันหมุนหมุนขึ้นวะเนี่ย ลองเอาแบบ high ดิ อืมปิด motion blur ได้ไหมครับ motion blur อยู่ไหนวะ FPS cap motion blur เออมันก็แหลกนิดนึงนะน่ะ แต่แบบนี้ได้พอได้อยู่มั้ง แบบนี้อ่ะน่าจะดีกว่า เฮ้ยลุงตู่ กดกิ่งได้ไหม อุ้ยมันมาเลยเว้ย โอ้โหอย่ากับใน Roblox เล่นใน Roblox เยอะเกิน เอ๋ ใช่เสียงรถหน่อย แบบนี้ดีกว่า ย่อได้ปะวะอ่า คือลุงเข้าเปิดปิดบ้าน เฮ้ยรูปนี้ปะวะรูปเอียงๆเอ๊ะ หมุนรูปแล้วมันเป็นแบบนั้นเลยนะ อะไรวะเนี่ย เปิดได้เปล่า มันเปิดได้ด้วย เอ้ยแต่เราหยิบเก้าอี้ไม่ได้เหรอ เฮ้ย โอ้โห ชินแต่ใน Roblox อุ้ยแล้วลุงจะมาปะวะ ไม่มาวะ อันนี้ต้องการกุญแจเขียว โอเคก็กล่องนี้หยิบได้ อันนี้รู้สึกว่าของเวลาตกแมปหรืออะไร ของหายมันจะอยู่นี่วะ ลุงมันทำอะไรอยู่วะ ดูดิ อุ้ย อุ้ยโอ้โหระบบดีกว่าใน Roblox หลายล้านเท่าเลย อ้าว วิ่งต่อดีกว่า เอ้ยคล้ายๆใน Roblox เลยวะ <laughs> เฮ้ย ปล่อยให้มันชนในนี่เหรอ ให้มันชนลุงเหรอ พี่บอกให้รถชนแต่มันไม่ชนนะพี่ ต้องหมดรูปให้หมด แล้วไปที่อะไรไหแดง ไหแดงจะเขียว อุ้ย ไม่ได้มองจอเมื่อกี้นี้ กด WASD ไปมาอยู่ ไหนลองกระโดดดิ โอ้นี่ไม่ได้มีหน้าต่าง อะไรเก้าอี้เต็มไปหมดเลยวะ เฮ้ยเออ เราเอามาล็อกประตูได้ปะ เฮ้ย โอ้ทะลุงี้เลย เอามาล็อกประตูได้ปะวะ เหมือนจะไม่ได้ปะเนี่ย กด F E R ปล่อยมันติดใจก่อน พี่ฟังผมนะ เฮ้ยเดี๋ยวโดนอีกรอบ เข้าไปก่อนนะ นี่กระโดดไม่ได้วะ จะทอง กับไม้หลายล้านกว่าแผ่น จะให้พี่ปรับกราฟิกสุดตัววะน่ะ
ผีหลอก
ให้หมดเลย ให้พี่ปรับสุดทำไม
ผีหลอก
พี่หลอกพี่ยังไงโบ๊ท
ไอ้ <laughs> คืออยากรู้ว่าอันนี้รู้นานยังแล้วกูเข้ามา
ก็ถ้าเกิดเองพูดตอนไหนรู้ตอนนั้นอะ
อ๋อกูเพิ่งพูดเมื่อกี้
เราไม่ได้ยินเสียง แบบว่า คนเข้าดิส
เยี่ยเวลาไลฟ์มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยไอ้เหี้ยกูอยากกันที่เหมือนกัน
ใช่ มันไม่ได้ยินเสียง
ไอ้น้องไตเติ้ลคิดถึงพี่ใช่ไหม มาตีตูดไปดิเออ
ฮะ อะไรเนี่ย เจอเขียว
ไปอยู่ก่อนเฉยๆมั้ง
โอ้ โอ้ยห้องคุณลุงชัวร์ ใช้ได้ปะ
อะไรพี่โบ๊ทหักเกย์อะไร พี่โบ๊ทเกย์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่ พี่โบ๊ทเกย์กับพี่แม็กทุกวันเลยนี่
<laughs>
ไอ้
เอ๊ะมัน เปลี่ยนของมือไงวะ ไอ้บอยยังอยู่เนี่ยเอาเดี๋ยวรถชนตายเลย
อยู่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 อะไรอะไร
เอาเรียบร้อย
น้องไตเติ้ลบอกว่าพี่คิวลงไลฟ์ก่อนก็ได้
อุ้ยเอ้าตายจริงเลย อะไรนะอะไรนะ โอ้โห
น้องบอกว่าผมจะไปกินข้าว
เอ้า
จบเลย จบเลยไม่ค่อยดูลองย้อนหลังก็ได้
มีคนอ่านใช้คนใหม่เลยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูก็ไม่ได้อ่านแชทแล้วกูเล่นนาฬิกาอยู่กูซ้อมอยู่เฮ้ย
เอ้า แล้วมันเข้ามาได้ไงเนี่ย
อ้าว กูเลื้อนเนี่ยไอ้มันกดโซโล่มันไม่เป็นไรหรอก กดโซโล่ซ้อมคนเดียวไหวชิว
เฮ้ย ไฟสีเขียว อ๋อโคมไฟสีเขียวมาตั้งปะ เฮ้ย ที่โอ้โห ไอ้โบ๊ทเดี๋ยวเราไปกันนะโบ๊ท
อืมเหมือนกันคิด
โบ๊ทเดี๋ยวเราไปกันนะโบ๊ท
ความคิดเดียวกัน
แล้วแต่นาย